สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี วันนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้มาติดต่อราชการจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสิบ ราย เพื่อขอรับบริการในด้านต่างๆ ได้แก่ส่งเอกสารปรึกษาข้อกฎหมายและยื่นคำร้องทุกข์ มีลูกจ้างมายื่นคำร้องจำนวน แปด ราย เป็นเงิน สามแสนเจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ห้า สตางค์ โดยพนักงานตรวจแรงงานได้ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างให้ได้รับเงินตามสิทธิ์จำนวน สิบหก ราย เป็นเงิน เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาท วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายไกรสร ลาภตการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี มอบหมายให้นางกัญญาสุขสำราญ เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อยกระดับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ไอ ที เอ ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายวิสุทธิ์คงสุจริต ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เข้าตรวจราชการตามภารกิจกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายไกรสร ลาภตการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ รับการตรวจราชการ ณ ห้องประชุมชั้นสอง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี ในวันเดียวกันเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางโสภิน อินวกูล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดปทุมธานี ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องบัวหลวงปทุมธานี ชั้นห้า ศาลากลางจังหวัดปทุมธานี โดยมีนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในการประชุม และในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางปิยฉัตรธานีเจต นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดปทุมธานี ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมบัวหลวงชั้นห้า ศาลากลางจังหวัดปทุมธานี โดยมีนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในการประชุม วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า นายพงษ์ปนสเสถียรพัฒนาพงษา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวพรพิมลยาทุ่งตัน เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน เข้าร่วมอบรมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพผู้ปฏิบัติงานด้านกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง สู่การบริการที่เป็นเลิศ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี โดยมีนางสาวกาญจนาภูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายไกรสร ลาภตการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในการประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อถ่ายทอดข้อสั่งการจากการประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน การประชุมกรมการจังหวัด และติดตามผลการปฏิบัติงานประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมทั้งรับฟังปัญหา อุปสรรค และให้คำแนะนำในการทำงานของเจ้าหน้าที่ ในวันเดียวกัน นางโสภิน อินวกูล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมชี้แจงการดำเนินการขจัดปัญหาการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ในภาคประมงตามประเด็นที่สำนักงานตำรวจเสนอ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์โปรแกรม Zoom Meeting และในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอรพินเสถียร นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนกลไกในเชิงนโยบาย และยุทธศาสตร์สู่การจัดบริการเตรียมความพร้อมก่อนสมรสและก่อนมีบุตรแก่หญิงชายวัยเจริญพันธุ์ เขตสุขภาพที่ สี่ ผ่านระบบ Zoom Meeting และทั้งหมดนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานีนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สสค.ปทุมธานีคุ้มครองสิทธิ์ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน